ไอ้นั่นพี่น้อง เสียงก็เลยยินชัด
คือตำรวจสื่อสาร
ไอ้นั่นพี่น้อง เสียงก็เลยยินชัด
คือตำรวจสื่อสาร
เสียงที่เรียกโอหลีกเลี่ยงว่าได้เนาะค่ะพี่น้องเสียงไอ้รบกวน บ้านติดกับถนน
คุณตำรวจโทอะไร โดน
ไอ้นั่นพี่น้อง เสียงก็เลยยินชัด
คือตำรวจสื่อสาร แต่เราเจอแล้ว ไม่เสียตัว ผมรู้บอกว่า แล้วก็เราดูว่า เป็นไปได้ ก็จะ
ไอ้นั่นพี่น้อง เสียงก็เลยยินชัด
คือตำรวจสื่อสาร
กำลังขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะพี่น้อง
บางทีหลายเรื่องก็ต้องไปดู แต่พอหมอไปดู เราต้องไปพูด คือต้องถามว่าแนวที่เขาโดนฟ้อง แต่เป็นการฟ้องเพื่อ ให้ ส่วนตัว ไป ผมคิดว่า เราต้องการอะไรที่เราอยู่ ต่างๆ ไม่ว่าจะอะไร เขาจะกิน เราก็อยู่
บ้านติดกับถนน
คุณตำรวจโทอะไร โดน
ครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมแม่แตงพากินเด้อค่ะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละค่ะ แซ่บๆค่ะ
ไม่เคย
เห็นมาก
ฟ้อง ฟ้องไปก่อนฟ้องเพื่ออะไร ฟ้องเป็น อะไร
แตงอยู่ไกลถนน จักเสียงรถเนาะค่ะพี่น้อง
อันนี้เป็นปัญหา ที่เราจะ
มันไหมครับปู
โดยที่ เข้าไปเกี่ยวข้อง
มา
อยู่เพื่อให้เจรจา
ครับพี่น้อง
มันไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรก็ ให้สัมภาษณ์ได้
สวัสดีค่ะแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้แม่แตงก็มี ส้มตำเสียงรบกวนจักหน่อยค่ะพี่น้อง
ที่เราเป็น เราต้องการอะไรที่คนอยู่ ไม่เคยเข้าใจ เลยนะ คือคล้ายๆกับว่า เงินเนี่ย
แทนขนมกิน ก็ได้ค่ะพี่ ครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมแม่แตงพากินเด้อค่ะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ล่ะค่ะ แซ่บๆค่ะ
ผมไม่ได้บอกว่าต้องทำคน เดี๋ยว ผู้ค้ารวยเงินไหลออกในวินาที ไม่มีใครเอ่ยชื่อนะเพื่อให้เจรจา
ครับครับพี่น้อง
มันไม่ได้มีแต่เราจะ ไม่ให้สินค้าไป
เดี๋ยวมา
เรียกว่า
ปูดองครับพี่น้อง
มันจะบอก
ปูดอง
ใช่ป่ะ
เสียงที่เรียกโอหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเสียงไงรบกวน กำลังขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะพี่น้อง
มันมีหลายเรื่องที่ต้องไปอยู่ แล้วพอบอกว่าไปอยู่นะเราต้องไปพูด
ปูดองค่ะพี่น้องแล้วก็มีเส้น มาม่านำค่ะมาม่ากินกับส้มตำแตงบ่ได้ไปซื้อขนมกินค่ะพี่น้อง
ไม่เคยเข้าใจ เลยนะ คือคล้ายๆกับว่า เงินเนี่ย
แทนขนมกิน ก็ได้ค่ะพี่
เราต้องแก้ ก็คือเป็นเรื่อง
ด้วยยิ่งสูงก็เลยค่ะ
เราต้องการอะไรที่คนอยู่ ฟ้องคนไทยฟ้อง
สวัสดีค่ะแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้แม่แตงก็มี ส้มตำ
ใจ ตอนหลังเนี่ย ผมที่
เดี๋ยวมา
เรียกว่า
ปูดองค่ะพี่น้อง
มันจะบอก
ปูดอง
ผู้นำ ผู้ค้ารวยเงินไหลออกในวินาที ไม่มีใครเอ่ยชื่อนะเราจะ ผมที่บอกว่า ผมก็รอดูว่า เป็นยังไง ผู้บริหาร อันนี้เป็นปัญหา ที่เราเคย
มันไหมครับปู
โดยที่ ผู้นำ ผู้ค้ารวยเงินไหลออกในวินาที ไม่มีใครเคยเชื่อนะ ฟ้องประชาชนฟ้อง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้แม่แตงก็มี ส้มตำปูนา
เรื่องมันไม่ มันเหตุอะไรต่างอะไร
ผักไว้แล้วมันนี่มะเขือ
มันคนประชาธิปัตย์ ผมถามว่า ไอ้การทำข่าวที่ตลาด ไม่เคยเข้าใจ เลยนะ คือคล้ายๆกับว่า เงินเนี่ย
ก็แทนขนมกิน ก็ได้ครับพี่
เล่าให้ฟัง พรรคของรัฐบาลใหญ่นี่แหละโดยสส ด้วย เป็นสส แล้วก็ เกิดอะไรหรือเปล่า
ใส่บักกอกค่ะพี่น้อง
ฟ้องเลยนะ ฟ้อง
ปูหน้าบ้านเฮาค่ะพี่น้อง
อีกครั้งอ่ะ
ปูดองเสียงรบกวนจักน้อยค่ะพี่น้อง
ที่เราไม่เกี่ยว จากรีวิวรีสอร์ท
เจ้าค่ะพี่น้อง
รีวิวโรงแรมอ่ะ ไปฟ้องแบบนี้ คือลักษณะนี้นะ เราอยู่กับเขาเป๊ะๆนะไอ้
คือมาม่าค่ะพี่น้อง
ใส่ไปแค่นั้น แล้วก็
เสียงรบกวนจักน้อยค่ะพี่น้อง
ที่เราไม่เกี่ยว ใกล้กับเรา ก็สั่งให้ ที่
บ้านติดกับถนน
ที่คนเปิดโปงอะไรต่างๆโดนหมด แล้วการขายสู้คดี
ปูดองค่ะพี่น้องแล้วก็มีเส้น มาม่านำค่ะมาม่ากินกับส้มตำ แตงบ่ได้ไปซื้อขนมกินค่ะพี่น้องทั้งไหนนั้นพี่น้อง เสียงก็เลยยินชัด
คือส่วนใหญ่คือใคร ใช่ไหม
เสียงที่เรียก
คือทีหลังคือเรื่อง
โอหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเสียงไอ้รบกวน
ฟ้อง ไปเลย ที่ธนาคาร อะไรนะที่ ในแบบขายชื่อให้กับแบงก์คอมพิวเตอร์
ปูดองค่ะพี่น้องปูหน้าบ้านเฮาดอง
ธนาคารนั้น เดี๋ยว คุณอยู่ คนเชื่อเลย ทั้งฟ้องสื่อฟ้องคนโพสต์ ฟ้องไปคุณไป อะไร ไปให้ไป ทำอะไร
หมุนมาก
เดี๋ยว ฟ้อง ผมก็ฟ้องตำรวจฟ้องเพื่ออะไร ฟ้องตำรวจก็
น้อง
ไปทำตายไปที่เรา มีผู้นำ มันเป็นอย่างนี้
โอ้เสียงค่ะพี่น้อง
ไม่เคยเข้าใจ เลยนะ คือคล้ายๆกับว่า เทรนเนี่ย
ก็แทนขนมจีน ก็ได้ครับ
เรา คนเฉยๆฟ้องสื่อฟ้องคนโพสต์ ฟ้องแบบคุณไป อะไร ไปสร้าง อะไรนะ ที่ ให้กับขาย ที่ให้กับ เอ็นคอมเมนเตอร์
ปูดองครับพี่น้องปู